สวัสดีครับผมอยู่กับ Tower of Hell วันนี้จะมาปากัว สองรอบแล้วกันอ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลยละกัน เฮ้ย กูตาบอดหรือไงเนี่ย เมื่อกี้ประมาทเอาใหม่ โอ้มันกระโดดไม่ไปอีก เวลาคูณสอง ลดคูณสอง อันนี้ผมที่หนึ่งแล้วนะเนี่ย เอ้า มัน what the fuck โอเคโอเค ด่านสุดท้าย โอ้โห จีสัตว์ ไม่ไป ดึง มันไปไม่ถึงมันไกลเกิน ดึง ดึง เฮป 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 โอ้ ไปทางนั้นไม่คุ้มว่ะ กูยังไม่ทันทำอะไรเลยตายซะงั้น ยังไม่ทันทำฮอกอะไรเลยแม่งยากเลยวะเนี่ย นี่มันเกมเอาไว้สำหรับมนุษย์เล่นหรือวะเนี่ย ไม่ใช่แล้ว เอาไว้ให้มนุษย์เล่นเป็นไปไม่ได้ ไปทางนู้น ไม่มีแรงโน้มถ่วง ดึง มันเล็กเกิน ยากเลยวันนี้ตรงนี้แม่งยากชิบหายเลยตรงสีฟ้าเนี่ย แทนที่กูจะโดดแบบนี้ คิดไม่เป็นนี่นะกู ดูนะ ดึง ก็ง่าย เกือบละ โอ้โห บ้ามึงเล่นหรือไงเนี่ย โอ้ ชิบหาย มึงช่างให้มนุษย์เล่นจริงปะเนี่ยไม่ใช่ละ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ เพื่อนมึงอย่าผลักกูตกเนี่ย เฮ้ยเป็นไงโลภ โลภดีนัก มันมีคนไปอยู่ ผู้หญิงคนนั้นแม่งสุดยอดว่ะ เสียวเสียวเสียว ดึง โอ้ my god อ๋อ ยังไงวะเนี่ย อ๋อ ดึง ดึง โอเค ไม่ทัน โอเคกูจะปวดหัวพอ กูจะทนไม่ได้ละ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สร้างไว้เพื่อหายคิดถึงนะไปละ